กราบสวัสดีเป็นทางการครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ รถตู้หน้ายาววันนี้เป้จัดมาให้อีกแล้วครับถ่ายรายละเอียดให้ดูเลยวันนี้เจาะลึกให้ดูเลยว่าคันนี้รถเดิมจริงๆ สภาพสวยนะครับใครหารถตู้มือสองนะครับมาหาเป้ครบจบเลยนะครับ ตรงนี้เรียกว่าคลังแสงรถตู้มือสองเลยนะครับมีที่เลือกเยอะมากหน้าสั้นหน้ายาวมีหมดเลยนะครับ นี่เรียกว่าเรียงรายกันเต็มเลยนะครับ รอถ่ายรอล้างอยู่นะครับนู่นสุดลูกหูลูกตาเลยครับประมาณ เจ็ดสิบ คันนะครับเป้มีเวนจูรี่เกียร์ออโต้ก็มีนะครับไฮแอทหลังคาเตี้ยก็มีนะครับมีครบหมดเลยนะครับหน้าสั้นแบบนี้ก็มีการเนี่ยมีเหมือนกันสีขาวเครื่อง สามจุดศูนย์ หรือสีบรอนซ์ก็มีเบาะหนังด้วยอย่างเงี้ยเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับคุ้มๆนะครับและมันแค่ เจ็ดหมื่น เองนะครับเป้มีให้ครบหมดอยากหารถตู้มือสองโทรมาเลยครับ ออกง่าย อ่านวัดไวนะครับมีโปรแกรมเป็นดีให้นะครับดอกเบี้ยถูกๆมีให้นะครับ ทำได้ทุกจังหวัดวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับซื้อได้ทุกที่ทุกจังหวัดเลยนะครับโทรมาที่เบอร์ของเป้นะง่ายๆครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ มาดูกันนะครับรถตู้เกรด A ของเป้คันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับด้วยความที่เป็นช่างอยู่แล้วนะครับก็ตรวจรถให้ลูกค้าสบายใจได้ครับตรวจมากกว่าสองร้อยรายการนะครับไฟหน้าเดิมๆ multi-reflector เดิมจากป้ายแดงเลยนี่ครับแบบนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ รถเดิมไม่มีชนนะครับ ฝากระโปรงหน้าก็เดิมเช่นกันนะครับสีสันผิวพรรณรถ body เดิมนะครับแล้วทะเบียนนะทะเบียนสวยด้วยทะเบียนห้าสี่สี่ครับ ทะเบียนนี้นะครับทะเบียนเดิมทะเบียนเป็นป้ายฟ้าไม่ใช่ป้ายเหลืองนะครับเป็นรถวิ่งส่วนบุคคลนะครับไม่ใช่รถวิ่งสาธารณะนะครับบอกเลยว่ารถใช้งานถนอมนะครับเครื่องถึกทนอยู่แล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกให้พร้อมนะครับและมีป้ายติด inspection แบบนี้นะครับนี่ ป้ายติดแสดงว่าคันนี้ตรวจรถแล้วด้วยนะครับส่วนภาษีพรบเป้ต่อให้ฟรีหนึ่งปีไปเลยนะครับต่อให้ฟรีหนึ่งปีนะครับตัวแม็กตัวยางดูเลยครับนี่ดอกหนาเป็นนิ้วแบบนี้ยังใหม่กริปนะครับนี่ยังใหม่กริป แม็กโรงงานนะครับสภาพสวยงามนะ ตัวนี้ใครสนใจบอกไปได้เลยนะครับกระจกเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า นะครับ เปิดดูด้านในครับมีมุมมีม่านติดมาให้ครบนะ ม่านติดให้ครบแล้วนะครับม่านติดให้ครบนะครับแอร์แบ็กซ้ายขวามีพร้อมนะมีพวกตัว connector สำหรับเสียบกล้องเสียบกล้องก็มีพร้อมเช่นกันนะครับนี่เอกสารมีเล่มมีพร้อมโอนนะครับ รับประกันให้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง สองจุดแปด นะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า แรงม้าจากเวิร์คคัสนะครับรถหน่วยงานนะ รถหน่วยงานนะครับกล้องหน้ากล้องหลังแถมให้ได้กันสาดแถมให้ได้นะครับเบาะด้านในนะครับจากเบาะเดิมเป็นของผ้าอันนี้เป็นเบาะหนังเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับไม่ร้อนแน่นอนนะครับเบาะหนังนะครับแล้วก็ผมบอกเลยนะ ข้อดีของเบาะหนังนะดูแลง่ายครับดูแลง่ายนะครับแล้วดูด้านในนะนี่เป็นเบาะหนังสามหมอนแบบนี้นะครับ เบาะหนังหมอนใหญ่ๆเห็นไหมนั่งนุ่มสบายครับตรงนี้ก็เรียกว่ายกได้นะครับ เห็นไหมสไลด์มาหน้าได้แล้วก็ขึ้นกันได้เลยนะครับ เอาไปใช้รับงรับงานได้นะครับหรือใช้ที่บ้านส่วนตัวก็ได้เหมือนกันนะครับ ด้านในโปร่งๆกว้างๆครับเพดานสะอาดสะอ้านมีลำโพงให้แล้วสี่ดอกติดมาให้เพิ่มเรียบร้อยนะครับม่านติดให้ครบ นะ แล้วก็พวกช่องเก็บของเก็บของเนี่ยเห็นไหมมีให้ครบหมดเลยนะครับมีให้ครบนะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าตรงนี้ครับก็ built-in แต่งมาให้ที่วางแก้วน้ำมีให้ครบเช่นกันนะครับ ส่วนตัวพวก นี่ครับที่เก็บของเก็บประแจแม่แรงก็อยู่ครบนะครับแม่แรงประแจก็มีครบเหมือนกัน รถเกรด A สภาพสวยนี่ครับไฟที่ได้ปกติ เอาง่ายใครหารถตู้ยาวหน้าสั้นทุกอย่างครับรถตู้มือสองโทรหาเป้ได้เลยนะครับโครงสร้างเกรด A ครับสภาพสวยงามดูนี่ แกะดูแบบนี้เห็นไหมเดิมๆนะครับ รถตู้นะใครมีรถเก่ามาเทิร์นรถใหม่ได้นะครับหรือนะครับอยากจะออกรถก็ได้ครับพนักงานบริษัทก็ออกได้นะครับก็รายได้ไปสองเท่าของทั้งหมดออกได้หมดเลยนะครับ รางประตูดูเลยเห็นไหมเนี่ยเดิมๆนะครับรางประตูเดิมปิดได้ปกตินะครับด้านท้ายนะครับคันนี้ติดเซ็นเซอร์ถอยมาให้สองจุดนะ ติดมาให้แล้วนะครับนี่เซ็นเซอร์ถอยติดมาสองจุดเห็นไหม เรื่องถอยสบายใจเลยไม่ต้องกลัวถอยชนนะครับยึดติดกล้องหลังให้ด้วยดีกว่านะครับเอาง่ายๆกันเอาเอาใจลูกค้าไปนะครับเดี๋ยวแม่ติดกล้องหน้าไอ้กล้องหลังให้นะครับ เดี๋ยวติดให้นะครับจะได้ถอยแบบมีกล้องมีกล้องให้ดูนะครับจะได้สบายจะได้แบบสบายใจ นะครับอ่า คราวนี้ให้ดูด้านหลังนะครับเบาะหลังนะครับมีพวกถังดับเพลิงให้ แล้วก็มีในเรื่องของประแจให้นะครับ ท้ายเดิมสภาพสวยงามนะครับแก้มเห็นไหมเป็นอาร์คทุกอย่างเดิมหมดเลยเนี่ยเป็นอาร์คเดิมนะครับ เป็นอาร์คเดิมแท้รถไม่มีชนนะครับมีโช้คซับรับแรงอย่างดีมาให้ นะครับ แล้วก็ทางซ้ายนะครับนี่เม็ดอาร์คสปอตก็เดิมเห็นไหมเดิมๆนะครับสภาพสวยงามนะ สภาพสวยงามไหนคอยพับเบาะหน่อยนะครับ อ่าเบาะหลังพับเอนได้แบบนี้นะครับพับเอนได้นะ ถ้าพับเอนได้ก็ดีในเรื่องของเวลาจะบรรทุกบรรทุกอ่ะ อ่าเนี่ยเห็นไหม พับได้แบบนี้เลยนะครับเอากระเป๋ากงกระเป๋ากอล์ฟกระเป๋าของนะครับเผื่อแบบเอาไปรับงานบางคนก็แบบรับงานนักท่องเที่ยวนะครับมันก็ได้เหมือนกันนะครับแบบนี้ ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะครับผ่อนประมาณสองหมื่นอ่ะผ่อนประมาณสองหมื่นนะดาวประมาณแสนกว่าบาท ดาวแสนสองที่เหลือก็จัดไฟแนนซ์เอานะครับ ยาวมากกว่านี้ก็ได้ดาวครึ่งคันก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ไฟทงไฟท้ายเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวเลยเห็นไหมครับ รถสภาพสวยกริบเลยนะครับสภาพสวยกริบสภาพเดิมไฟท้ายของแท้ไทโกริโตะด้วยนะครับนี่เดิมเดิมนะสภาพเดิมสภาพสวยนะครับซีลฝาท้ายเห็นไหมเนี่ยครับนี่คือซีลเดิมนะ ซีลเดิมนะครับสวยงามนะครับอ่า คอมพิวเตอร์เครื่อง สองพันแปด นะครับเป็นตัวรถที่ได้เรื่องของทัศนวิสัยดีมากนะครับและนิยมใช้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้โรงงานต่างๆนะครับออกกฎมาแล้วให้ใช้เป็นตัวใหม่แล้วแบบนี้นะครับก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ออกได้ทุกจังหวัดทั่วไทยวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับจะขายออนไลน์นะครับขายของอะไรก็ออกได้หมดนะครับก็บอกเลยขออาชีพประวัติดีเครดิตดีนะครับไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรโทรมาหาไปได้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เขาเป็นเกียร์ออโต้หมดแล้วนะครับมันขับง่ายนะครับขับเกียร์กระปุกมามันจะเกียร์ออโต้ขับง่ายกว่าเยอะนะครับไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้ปวดแข้งปวดขาเห็นไหมครับมีแค่คันเร่งกับเบรกแค่นี้นะครับขับเท้าเดียวอีกเท้าหนึ่งเหยียบไว้นู่นอ่า แล้วก็ตัวพวกคอนโซลต่างๆดูเลยเห็นไหมนี่สภาพเดิมๆนะครับซอกประตูเดิมๆแบบนี้นะครับรถเดิมสภาพสวยนะครับกระจกนี่มีเซ็นทรัลล็อกให้พร้อมปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟก็มีพร้อมตรงนี้นะครับ เสาบีเห็นไหมครับนี่ layer สีเท่ากันทั้งหมดนะโครงสร้างก็เดิมนะครับ เม็ดอาร์คสปอตก็เดิมครับนี่เดิมๆอันนี้สายกล้องนะไม่ต้องห่วงครับสายกล้องเก่านะครับ ก็เดินสายไว้เดี๋ยวเอาออกให้นะครับอ่า เดิมๆนะครับ ตัวรถเดิมๆมาเนี่ยจะไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับแต่ป้ายแดงนะนี่ก็ติดเองนะครับ เอฟ เอ็ม ก็ติดเองเหมือนกันนะครับมาสตาร์ทดูดีกว่า สตาร์ทง่ายๆครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับไมล์แสนห้านะครับไมล์แสนห้านะครับเป็นมีไมล์แสนห้าไมล์สามหมื่นไมล์ห้าหมื่นนะถ้าไมล์น้อยกว่านี้ก็จะอยู่ถ้าไมล์ประมาณหลักหมื่นจะอยู่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับ ราคาก็ต่างกันในเรื่องของเลขไมล์นะทุกอย่างเหมือนแทบจะเหมือนกันหมดเลยแต่ง วี ไอ พี ก็มีให้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับ นี่สภาพสวยสภาพเดิม นะครับ อ่า รถเดิมนะครับเบาะตรงกลางยกได้แบบนี้นะครับยกขึ้นได้นั่งได้สามคนเลยนะครับแอร์เย็นเพียงพอปกติเลยแอร์เย็นแอร์เย็นนะ แอร์เย็นนะครับ กล้อง เดี๋ยวแถมให้นะครับกล้องหน้าไม่มีแถมให้เดี๋ยวขอเช็คที่ปัดน้ำฝนหน่อย ใช้ได้ไหมใช้ได้ปกตินะครับโอ้ฉีดเต็มหน้าผมเลย อ่าใช้ได้ปกตินะครับไปดูห้องเครื่องกัน มา ห้องเครื่องเป็นยังไง นะครับ ตรงนี้เปิดมาฝาเดิมแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าฝาเดิมนะครับฝาเดิมเครื่องเดิมนะครับคันตรงคันหน้าโครงสร้างก็เดิมนะครับตัวเครื่องเป็นตัวเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับอ่าสภาพเดิมๆนะครับ นี่ก้านของเหลวจะเปลี่ยนให้นะครับนี่สีก็ถือว่าไม่ดำนะจะเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับของถุงหัวฉีดต่างๆเนาะหัวกะโหลกซ้ายขวาเดิมนะครับแผ่นเพจอยู่ครบครับรถปีสิบเก้าเดือนพฤศจิกนะครับนี่ปีสิบเก้านะ แผ่นเพจนะครับสภาพเดิมเห็นไหมคันตรงคันหน้าเดิมๆนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับตีนเดิมฝาเดิมสวยครับสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบนะครับนี่อยู่ครบเลยนะครับ ตาปั๊มโตโยต้านะครับนี่ตาปั๊มเดิม หัวน็อตเดิมเดิมแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิม นะครับ คันตรงคันหน้าเดิม อาร์ แอล อยู่ครบนะครับนี่เห็นไหมกล้องนะครับก็เช็คให้หมดนะไม่ต้องห่วงนะครับน้ำมันเบรกน้ำหม้อน้ำนะครับอยู่ตามระดับปกติเลยนะครับ แล้วก็พวกซีต่างๆนี่เห็นไหมเดิมแบบนี้เช่นกันนะครับนี่เดิมสวยนะครับ อ่ะคันนี้ใครสนใจโทรมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ คันนี้นะครับ Toyota นะครับ Commuter สองจุดแปด เกียร์ออโต้ครับ ปี สิบเก้า นะครับ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้สนใจรถตู้นะครับ เป้มีมากกว่า เจ็ดสิบ คันให้เลือกนะครับ หน้าสั้นหน้ายาวเกียร์ออโต้เกียร์ manual มีครบหมด และก็ถ้าเอาเป็นตัวพวกไฮแอดก็มีหลังคาเตี้ยนะครับ เกียร์ออโต้หรือจะเอาเป็นตัวคอมเวจูรี่ก็มีให้นะครับ ครบหมดเลยนะครับ มาหารถตู้มือสองมีตั้งแต่ปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เป้มีครบหมดที่นี่ครับ ใครสนใจรถตู้มือสองโทรหาเป้ได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืม แอดไลน์มาทักมาโทรมานะครับ ออกได้ทุกอาชีพทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับผม สวัสดีครับ